งานผลการนับคะแนนการเลือกตั้งนะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะล่าสุดวันนี้ทางด้านกกต.ประจำจังหวัดสงขลาได้มีการรายงานผลการนับคะแนนนะคะการเลือกตั้งสสในพื้นที่ทั้ง9เขตเป็นที่เรียบร้อยรวมไปถึงนะคะการรายงานจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้พบว่ามีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กว่าร้อยละ 81 ค่ะ นางพเยียสิริโชติผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาหรือกกต.สงขลาค่ะเปิดเผยว่าภาพรวมของการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดสงขลาพบว่ามีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวนทั้งสิ้น 899,222 คนจากประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้น 1,097,096 คนหรือคิดเป็นร้อยละ 81.96 โดยมีบัตรดีนะคะ 838,323 คนบัตรเสีย 32,258 คนและบัตรผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนนนะคะ 28,638 คนจากหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้นนะคะในจังหวัดสงขลา 1,748 หน่วย โดยผลการนับคะแนนเลือกตั้งนะคะทั้ง 9 เขตในจังหวัดสงขลาค่ะมีผู้ได้คะแนนสูงสุดของแต่ละเขตเริ่มต้นกันที่เขต 1 นะคะก็คือนายสรรเพชรบุญยมณีผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ได้คะแนนรวม 40,521 คะแนนค่ะตามมาด้วยเขตเลือกตั้งที่ 2 นะคะได้นายสัตราศรีปานผู้สมัครจากพรรครวมไทยสร้างชาติคะแนนรวม 25,553 คะแนนในเขตเลือกตั้งที่ 3 ค่ะก็คือนายสมยศพลายด้วงผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ได้คะแนนรวม 39,577 คะแนนเขตเลือกตั้งที่ 4 ค่ะได้แก่นายชนนพัฒน์นาคซั่วผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐได้คะแนนรวม 32,320 คะแนน ในเขตเลือกตั้งที่ 5 นะคะก็ได้แก่นายเดชอิศขาวทองผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ได้คะแนนรวม 42,368 คะแนนเขตเลือกตั้งที่ 6 ค่ะได้นางสาวสุภาพรกำเนิดผลผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันคะแนนรวม 34,835 คะแนนเขตเลือกตั้งที่ 7 ค่ะได้นายณัฐชนศรีก่อเกื้อผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยคะแนนรวม 31,926 คะแนนเขตเลือกตั้งที่ 8 ได้พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์คะแนนรวม 42,412 คะแนนและเขตเลือกตั้งที่ 9 ซึ่งเป็นเขตใหม่ล่าสุดนะคะได้นายศักดิ์สิทธิ์ขาวทองผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์คะแนนรวม 28,740 คะแนน สำหรับผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนั้นนะคะทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสงขลาระบุว่าจะเร่งดำเนินการตรวจสอบและประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็วแต่ต้องไม่ช้ากว่า 60 วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้ง ทั้งนี้ในส่วนของประชาชนนะคะที่ไม่ได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทางกกต.จังหวัดสงขลาบอกว่าขอให้รีบดำเนินการแจ้งเหตุของการไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ภายในวันที่ 15 ถึง 21 พฤษภาคมนี้ ตามช่องทางที่กำหนด เช่นการทำเป็นหนังสือนะคะยื่นต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่มีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยตัวเอง หรือให้ผู้อื่นแจ้งให้ค่ะโดยการมอบอำนาจ หรือส่งเอกสารทางไปรษณีย์ลงทะเบียน หรือถ้าใครสะดวกออนไลน์ค่ะ สามารถแจ้งผ่านเว็บไซต์ของสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครอง หรือจะเป็นการแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ก็ได้นะคะ